มาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะฮูล่าฮูป นี่นะจ๊ะฮูล่าฮูป ไหนดูซิเป็นยังไง มีอะไรบ้าง มีคู่มือเป็นภาษาจีน ซึ่งอ่านไม่ออก และของออกมาแล้วจ้า ในกล่องโบเบแล้วไม่มี มีแค่นี้นะจ๊ะ อืม ก็ตามนี้ตามคู่มือเขานะ ประกอบยังไงวะที่ทุกคนอะไรอ่ะของอะไรวะ โอ้ยยังมีตรงนี้เลยนะ มีเลขเออ อันนี้ก็น่าจะใส่อย่างนี้ใช่ไหม ใส่เป็นเกลียวเข้าไป อ่า ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ยันท้องเรา และตัวเหวี่ยงนี้ใส่ตรงไหนอะ ไม่รู้ใส่ตรงไหนนะ อันนี้ก็คือตัวถอดกด กดถอด ใช่ไหม เพื่อจะ เพิ่มห่วง ให้พอดีเอว ถอดยังไงวะ อ๋อ นี่ดันอย่างนี้ อ่ะ มันก็ใส่เพิ่มเข้าไป ใส่ให้ลงล็อก ทำก็คือกดตรงนี้ กดคือกดแล้วลากออกมาแล้วก็ดันขึ้นอ่ะ แล้วเราก็เอาตัวเสริมของเขามานะคะแล้วก็กดตรงนี้ซึ่งมันจะแข็งหน่อยแล้วเราก็วางทับลงไป แล้วก็ปล่อยมันก็จะล็อกพอดี อ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันก็คือ ง้างก่อนซึ่งมันแข็งมากแล้วก็ง้างออกไปอย่างนี้แล้วอันเนี้ยทับลงไป อ่ะมันก็จะลงล็อกป๊อก แล้วก่อนที่เราจะปิดเราก็ใช้ไอ้น้องคนนี้นะคะเอาตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปในนี้เลยนี่ มันมีสองด้านนะเอาด้านที่มันมีแง่งตรงเนี้ยไว้ข้างบน แล้วก็ใส่เข้าไป เนี่ยมันจะเข้าเข้าวงเสร็จปุ๊บ เราก็มาใส่ตรงนี้ ใส่ห่วงของเราตรงนี้ ก็คือเอาวางง้างตรงนี้ก่อนง้างสีส้มขึ้นแล้วก็เอาเนี้ย วางลงไปแล้วก็ปล่อยคราวนี้มันก็จะได้เป็นวงกลมแล้วเห็นปะ พร้อมกับอันนี้มันก็จะอยู่ข้างๆเออเดี๋ยวเราจะเทสให้ดูนะคะว่ามันเล่นยังไง เล่นยากกว่าฮูลาฮูปธรรมดา มันดับเร็วมากเลย แล้วอย่าได้ให้ลูกเนี้ยกับเนี่ย เห็นรอยไหม อย่าให้มันโดนเด็ดขาดมันแข็งแล้วมันหนักแล้วมันเจ็บแรงเหวี่ยงโดนไม่ได้เลย อ๋อ เจ็บมากคือ เล่นได้แต่ต้องระวังมากๆเพราะว่าไอ้ลูกเนี้ยมันแข็งมาก บาดเจ็บอีกแล้วเดี๋ยวจะเหมือนอันเนี้ยกระทบกระแทกอันนี้คือใกล้หายแล้ว ก็ ฝากไว้ให้คิดนะจะซื้ออันเนี้ย เล่นฮูลาฮูปอันใหญ่ดีกว่า เออครับความความคิดเห็นส่วนตัวนะเพราะว่านี่มันค่อนข้างจะแบบ มันไม่ได้ยืนเฉยๆแล้วมันจะเหวี่ยง แล้วมันก็แบบดับเร็วมาก แต่ถ้าใครอยากจะหาเล่นก็ไปดูที่ลิงก์จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วไปตามดูกันแล้วกัน วู้